สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ สืบเนื่องมาจากการประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา ก็มีหลายๆเรื่องที่มีการประกาศออกมา อย่างเช่นเรื่องระยะทางในการใช้งานในรัศมี สี่ กิโลเมตร ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้มีการแจ้งว่าประชาชนมีการร้องเรียนกันถึงเรื่องนี้กันมากขึ้น ซึ่งทางครม.ก็เตรียมที่จะพิจารณาในเรื่องนี้ และคาดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระยะทางที่ใช้ เพราะว่าในต่างจังหวัดบางที่ก็ไม่มีร้านค้า ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะ เรื่องนี้ก็สำคัญมากๆ เพราะว่าหลายๆคนได้สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการขึ้นเงินดิจิตอลโดยเปลี่ยนเป็นเงินสด จะมีกลุ่มไหนที่สามารถทำได้บ้าง โดยความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็มีการเตรียมแจงวิธีการขึ้นเงินดิจิตอลเป็นเงินสด รวมถึงเตรียมการยกเลิกรัศมีการใช้งาน สี่ กิโลเมตรด้วยนะคะ โดยทางครม.มีมติเห็นชอบ ตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินการนโยบายแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท โดยมีนายเศรษฐาทวีสินนั่งเป็นประธานพร้อมเดินหน้าให้ทันเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด และยืนยันที่จะใช้ระบบบล็อกเชนนั่นเอง สำหรับความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินการนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจากนั้นก็ได้มีการแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น ซึ่งในที่ประชุมก็มีมติตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินการนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งประกอบไปด้วยประธานก็คือนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ส่วนรองประธานก็ประกอบด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายประเสริฐจันทรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นอกจากนั้นก็ยังมีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ นายกฤษดาจีนาวิจารณะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง รวมถึงปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้อง และเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงบประมาณ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ด้วย สำหรับคณะกรรมการเพื่อดำเนินการนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตก็มีหน้าที่ตั้งแต่การวางกรอบของโครงการ รายละเอียดและแหล่งเงิน โครงสร้างและกลไกที่จะใช้ รายการติดตามตรวจสอบประเมินผลของนโยบายหลังดำเนินนโยบายไปแล้ว โดยจะเป็นคณะกรรมการที่อยู่ยาวในระยะช่วงเวลา หก เดือน จนจบโครงการนั่นเอง โดยจะมีการนัดประชุมนัดแรกในช่วงวันพฤหัสหรือว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ พร้อมแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายและรวบรวมข้อมูล เพื่อเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์หลังการประชุมนัดแรก อย่างไรก็ตามโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท รัฐบาลมีความตั้งใจว่าจะดำเนินการได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ส่วนเรื่องเงื่อนไขการใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในระยะ สี่ กิโลเมตรนั้นก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่คณะอนุกรรมการจะต้องไปรวบรวมความคิดเห็น แต่ก็ยอมรับนะคะว่าเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนก็มีแนวโน้มที่จะขยายกรอบพื้นที่เพราะในระยะ สี่ กิโลเมตร หาอะไรยากมากสำหรับต่างจังหวัดนะคะ ดังนั้นการขยายกรอบพื้นที่จึงมีความเป็นไปได้สูง แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงก็คงจะต้องรอคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเป็นผู้ฟันธงส่วนรายละเอียดการดำเนินโครงการนั้นคงไม่สามารถเปิดเผยได้ทั้งหมด แต่ก็มีหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ แต่ก็จะเน้นการดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมาย ทั้งนี้นายจุลพันธ์ยังกล่าวถึงกรณีที่หลายคนเป็นห่วงว่าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่รัฐบาลมอบให้กับพี่น้องประชาชน สุดท้ายแล้วจะไปอยู่กับผู้ประกอบการรายใหญ่หรือเจ้าสัว ว่าไม่ว่าประชาชนจะนำเงินไปใช้กับผู้ประกอบการรายย่อยหรือรายใหญ่ก็ไม่มีความแตกต่างกัน เพราะว่าทางรัฐบาลไม่มีการกันใครออกจากระบบไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือรายใหญ่ จะอยู่ในระบบหักภาษีหรือไม่ ทุกคนก็สามารถขึ้นเงินได้ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในระบบหักภาษีก็จะเป็นในลักษณะของได้รับเงินมาแล้วก็นำเงินไปใช้ต่อนั่นเองนะคะ ซึ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามธรรมชาติ ตามความต้องการใช้จริง แต่ก็จะต้องมีกลไกเพื่อสร้างแรงจูงใจในการใช้จ่ายเงินให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในชุมชน โดยรัฐบาลกำหนดไว้เพียงสองอย่างก็คือเรื่องกรอบเวลาในการใช้เงินในระยะ หก เดือน และพื้นที่ในการใช้เงินดิจิตอล สี่ กิโลเมตร แต่เชื่อว่าจะมีเงื่อนไขอื่นมาเพิ่มเติมอีกแน่นอน ซึ่งตรงนี้ก็คาดว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นภายในปลายเดือนตุลาคมนี้ เพื่อให้สามารถเริ่มต้นนโยบายภายในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดแต่ก็อาจเป็นไปได้ที่จะต้องขยับออกไปอีกหนึ่งเดือน เพราะไม่อยากให้มีการเริ่มโครงการ ทั้งที่มีประเด็นปัญหาค้างคา แต่ก็คงต้องรอให้ใกล้ถึงเวลาดังกล่าว จึงจะแจ้งต่อนายกรัฐมนตรีว่าจำเป็นต้องขยับกรอบเวลาหรือไม่ ส่วนเรื่องการขึ้นเงินนั้น ถ้าหากการใช้จ่ายเงินดิจิตอลวอลเล็ตแล้ว หากผู้รับเงินเป็นผู้ที่อยู่ในระบบภาษีอยู่แล้ว สามารถขึ้นเงินเป็นเงินสดได้เลย แต่ถ้าหากไม่ได้อยู่ในระบบภาษี ก็จะเป็นในลักษณะนำไปใช้ต่อและไม่สามารถขึ้นเงินได้ ตอนนี้นะคะก็คือเท่ากับว่าถ้าหากว่าใครที่อยู่ในระบบร้านค้าและอยู่ในระบบภาษีอยู่แล้ว เมื่อได้รับเงินดิจิตอลตรงนี้สามารถขึ้นเป็นเงินสดได้ทุกร้านนั่นเองนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ก็ได้นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ